อ่ะแปะยืนมาครับแถวสองโอ้เข้าอย่างนี้ก็สวยสิครับพันเท่าไหร่พันสองมาเต็มๆก้อนๆโตๆไอ้แปะแตกแน่ๆแล้วนี่ อ่าหยอกนะตัวเธอว้าวสารฤทัย สารฤทัยขอกอดหน่อยขอกอดขอหอมสักฟอดใหญ่ๆหน่อยโอ้ได้อีกแล้วไอ้แปะไอ้แปะให้กูอีกแล้วเต็มช่องเต็มช่องเลยนะสามพันสี่
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me.
ขำขำมีขำขำทั้งเกมขำสหสหฤทัยเลยขำอะไรอ่ะเออขำอะไรก่อนอ่ะมีอะไรให้ขำมีอะไรให้ขำฮะมีอะไรให้ขำ อ่ะเบ็ดร้อยแปดสิบไม่พอว่ะสามร้อยเลยป่ะเอาร้อยแปดสิบดีกว่าเนาะ เมียผมเพิ่งตายครับเอ้าใจเย็นเสียใจด้วยเมียเพิ่งตายเมียเฮียก็เพิ่งตายเหมือนกัน ผมเกิดวันที่สามสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบโอ้อีกนานอีกนานอีกนาน เกิดในใจว้าวสรัญญาเกิดในใจในใจใครก่อนเออมีคนในใจแล้วหรือเปล่าจะมาหยอดเฮียเนี่ยมีคนในใจแล้วหรือเปล่าฮะ เล่นแปะยืนเนี่ยครับแปะยืนแปะนอนเอ้าเปิดฉากมาก็ได้แปะยืนเลย โอ้โหสวยงามมากอ่ะ เกิดในใจใครไม่รู้อ่ะแต่ไม่น่าใช่เฮียเฮียว่างั้นแหละนะ เฮียก็เสียใจเลยนะเป็นเฮียเฮียก็มีหัวใจนะจ๊ะ ใช่ครับแปะนี้โอเคนี่แหละแปะนี้แหละแปะนี้แหละ เฮียชอบแปะนี้นะแปะนั้นเฮียว่ามันเล่นยากนะเฮีย ไม่ถูกชะตายังไงไม่รู้นะกับแปะไอ้ กับอีกแปะหนึ่งนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะเฮียฝากช่องด้วยนะครับกับคนหน้าหมีนะ เฮียฝากช่องด้วยนะครับในใจแอดมินอ๋อ สุดท้ายก็โยนไปหาแอดมินหมดเฮียก็เป็นได้แค่นะเออเฮียก็เฮียก็ไม่ใช่คนสำคัญแล้วไงเฮียก็เป็นได้แค่นั้นอ่ะ เอ ไอ ก็แอดมินเฮียเออเออเอออ่ะเฮียน้อยใจว่ะเฮียจบไลฟ์เลยได้ไหมเฮียแบบเสียใจมากเลยเฮียไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเฮียแบบโอ้เรื่องมันเศร้าต้องเล่าสักคมโอ้แย่แย่ไม่ไหว อ่ะแปะต้องมาแล้วแปะต้องมาอ่ะแปะอ่ะแปะอ่ะแปะอยู่ไหนแปะไม่มานอนให้เลยอ่ะมีแต่แปะยืนมานะเมื่อกี้ เฮียมีหัวใจแต่เจ้าชู้อย่ามีเลยเอ้าทำไมมึงพูดอย่างนี้กูวะ สรุปข้างใครอ่ะเออคุณรีบข้างใครกันแน่โอ้สรัญญามาแต่สติกเกอร์ถ้าไม่อยากคุยกับเฮียก็ไม่ว่าขัดแอดมินเฮียดีไลน์อ่ะเฮียเป็นคนซวยกันได้ ปกติเฮียก็เป็นคนเชื่ออยู่แล้วนะเฮียไม่เคยดีในสายตาใครเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสาหรือไทยหรือสรัญญานะ แต่สหรือไทยหรือสรัญญาก็แวะไปหาแอดมินเฮียอย่างเดียวเลยนะ สุดท้ายก็ลืมเฮียไปแล้วรักแอดมินแล้วเอาจบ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  ไปเลยไปกันให้หมดไปกันให้หมดเลย เฮียไม่มีตัวตนในสายตาพวกเราแล้วนี่ใช่เฮียน้อยใจเฮียน้อยใจมากเลยไม่แจกแม่งแล้วงุนหงิด อ่ะแปะยืนมาครับแถวสองโอ้เข้าอย่างนี้ก็สวยสิครับพันเท่าไหร่พันสองมาเต็มๆก้อนๆโตๆ ไอ้แปะแตกแน่ๆแล้วนี่ แปะยืนนี่ อาหยอกนะตัวเธอว้าวสารใจ สารใจขอกอดหน่อยขอกอดขอหอมสักฟอดใหญ่ๆหน่อยโอ้ได้อีกแล้วไอ้แปะไอ้แปะให้กูอีกแล้วเต็มช่องเต็มช่องเลยนะสามพันสี่ โอ้โห หมุนซ้ำด้วยโอ้มาสองทางนะไอ้แปะมาสองทาง อย่าโมโหไม่โมโหได้ไงสละสละสรัญญาไปรักแอดมินเฮียแล้วไม่รักเฮียแล้วอ่ะ เฮียมันก็แค่ตัวสำรองนะจ๊ะนะจ๊ะ กูติดคำนี้มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เฮียนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ย นะจ๊ะพ่อมึงสีอ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเล่นเยอะไม่ได้เล่นเยอะไม่ได้ เฮียมีเมียแจกไหม เฮียไม่มีเมียนะคุณเกรมนะเฮียไม่รู้จะแจกให้ยังไงนะถ้าอยากได้ก็จีบอ่ะเฮียเปิดโอกาสให้จีบกันในไลฟ์เฮียได้อ่ะ รักเฮียที่สุดว้าวรักเฮียที่สุดแต่ รักไปรักแอดมินเฮียด้วยโอ้โหเจ้าชู้มากเลย ไม่คิดว่าจะจะเจ้าชู้ขนาดนี้ เฮียหมีนี่กอดอุ่นไหมคะโอ้ยไม่ได้กอดอุ่นอย่างเดียวตรงนั้นก็อุ่นเหมือนกันไม่เชื่อก็มาลองจับดูได้นะจ๊ะ คุณวิทยามีแถมเพลงครับเฮียขอบคุณมากครับบอกแล้วให้เล่นแปะใช่แปะไปเรื่อยๆเลยนะก็ยังไม่ขาดทุนนะจ๊ะ ยังอยู่ที่ทุนอยู่ มาเจอบอกโสดนะฮะจีบได้ครับใครอยากจีบกันในไลฟ์เฮียจีบได้เลย ซี่แชทเสียจากบัตรหยอกหยอกเอ้ยหมายความว่าไงวะ เฮียกินข้าวยังคะเฮียยังไม่กินข้าวเลยนะครับคุณออนอุมา ยังไม่กินข้าวเลยเฮียฝากเฮียฝากทีมงานเฮียซื้อข้าวมาเฮียจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่น่าโมโหมาก เฮียบอกว่าเดี๋ยวเฮียมีไลฟ์ห้าโมงเฮียเลยให้คนไปซื้อข้าวให้ แม่งลืมลืมซื้อให้กูยัดแม่ สัตว์เอ้ย อยากร้องไห้มีแต่คนลืมเฮียไม่มีใครเห็นเฮียในสายตาแล้วนะจ๊ะ ถึงผมจะมีหัวใจสี่ห้องแต่ผมก็มีแค่ห้องเดียวไว้ให้คนที่คู่ควรครับว้าวเฉียบคม ซี่ผ่านแชทถ้าซี่ผ่านแชทเป็น sex phone เลยนะเป็น sex phone เลยคุณเกมเป็น sex phone เลยดีกว่านะครับถ้าซี่ผ่านแชทนะก็สอบถามได้พันห้าไหวไหมพันสองพันสามก็ว่ากันไปอ่ะไปยื่นมาอีกแล้วไปยื่นมาอีกแล้วพันห้าพันสามก็ว่ากันไปถ้าไม่ไหวก็สองพันห้านะจ๊ะ เก็บกดแหละไม่ได้กินข้าวกินหนูได้นะครับว้าวหนูนี่อร่อยไหม ถ้าเฮียไปกินหนูจะอร่อยหรือเปล่าสมที่อ่อยให้เฮียไปกินหรือเปล่าถ้าไปกินแล้วแบบไม่ถูกปากนี่เฮียรู้สึกเสียเที่ยวนะบ้านหนูอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหนหนูเอาส่งพิกัดมาให้ไลน์แอดเฮียหมีเลยดีกว่ามาเฮียชอบมากเลยคนอ่อยๆเฮียนี่ปกติเฮียไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องทรงๆเซ็กๆนะแต่ถ้าสะกิดแล้วเครื่องติดง่ายนี่เฮียก็ไปเหมือนเดิมนะ เออ แย่ชอบให้มีข้างๆเฮียค่ะแย่ว่ะแม่งเอะโยนไปหาแอดมินหมดเลยกูไล่มึงออกแอดมินกูไล่มึงออกกูทำเองก็ได้ แม่งมีแต่คนรักแอดมินไม่มีใครรักกูเลย อ่ะกิจกรรมแรกของเรากิจกรรมแรกนี้เฮียไม่ขออะไรมากมายเช่นเคยนะครับ คนไหนเร็วคนนั้นได้ นะคนไหนเร็วคนนั้นได้คนไหนเร็วคนนั้นได้ โอเค อ่ะกิจกรรมแรกของเรากิจกรรมแรกของเราเฮียจะแจกสิบคนก่อน สิบคนก่อนนะ ฟังดีนะครับสิบคนก่อนรักเฮียหมีคนเดียวครับผมโอ้ยรักคุณลีมากเลยเดี๋ยวมึงก็เบ่งเบียนไปหาแอดมินเหมือนเดิมควย อ่ะกิจกรรมแรกของเราครับแจกสิบคนก่อนนะ อ่ะใครที่เข้ามาใหม่
ห้าห้าแจกห้าก่อน
ห้าก่อนใช่ไหมอ่ะแอดมินแจ้งว่าแจกห้าก่อนนะครับสวัสดีคนดูห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับอ๋อ อ่ะใครที่เข้ามาใหม่นะกดไลค์กดแชร์เฮียด้วยนะอ่ะเฮียจะเริ่มกิจกรรมแรกแล้วนะ กิจกรรมแรกเดี๋ยวเฮียขอพูดตรงนี้เลยคนที่เข้ามาใหม่ฟังดีๆนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ดีครับคุณศูนย์อาสวัสดีครับผม แอดคนรักเยอะแล้วใช่แอดมินเฮียคนรักเยอะมากแต่เฮียไม่มีคนรักเลยทำไมเฮียรู้สึกน้อยใจวะเฮียไม่แจกได้ไหมกูปิดไลน์หนีแม่งแล้วไม่แจกแล้วอ่ะกูงอนกูงอนกูงอนหนึ่งอัตรา อ่ะกิจกรรมแรกของเรานะครับกิจกรรมแรกใครที่เคยทำก็จะรู้ว่าทำง่ายมากนะ ใครที่เคยทำก็จะรู้ว่าทำง่ายมากเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนเดิมๆนะครับที่อยู่กับเฮียนะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮียขอบอกว่ากิจกรรมแรกของเฮีย เดี๋ยวนะเฮียกดเฮียกด auto ก่อน กิจกรรมแรกของเฮียนะครับ ไม่ขออะไรมากมายเลย ห้าคนนะห้าคนที่เร็วสรัญญารักจังรักใครอ่ะรักใครก่อนเออนะแยกไม่ถูกแล้วจะรักแอดมินหรือจะรักเฮียถ้ามันเลือกไม่ได้มีผัวสองคนเอาปะล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกิจกรรมแรกกิจกรรมแรกเฮียขอ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเพิ่มเติมคือความเร็วนะจ๊ะเพิ่มเติมคือความเร็ว ไปแชร์นะครับไปแชร์เหมือนเดิมนะเฮียก็จะเล่นแต่แบบเดิมๆนะในกิจกรรมแรกนะไปแชร์ไลฟ์นี้นะครับแชร์ไลฟ์สดไลฟ์นี้นะ แชร์ไลฟ์นี้ ไป ห้าแชร์เหมือนเดิม ห้าแชร์เหมือนเดิมเลย แล้วก็แคปไว้เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับกด subscribe นะกดติดตามและกดกระดิ่งช่องคนหน้าหมีนะครับช่องนี้แล้วก็เฮียหมีติ้วสล็อต วี สอง แล้วก็เฮียหมีคนเคียวแล้วก็เฮียหมีสายแจกนะครับสี่ช่องแคปไว้นะแคปไว้แล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook เฮียหมีติ้วสล็อตนะครับส่งไปที่ไลน์แอดเฮียหมีพร้อม account YouTube นะครับแล้วก็ user ด้วยนะใครไม่มี user add ไปที่ แอท พี จี เอส บี บี ได้เลยสมัคร user ใหม่ได้เลยครับสมัครวันนี้ก็แตกวันนี้ครับมีโปรโมชั่นมาด้วยเยอะครับเยอะมากมายเลยนะครับโปรโมชั่นก็ลุ้นรับเครดิตฟรีสองร้อยแล้วก็ถ้าเติมวันนี้ก็จะได้โบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ตลอดชีพเลยไม่มีเงินเล่นก็แนะนำเพื่อนมาเล่นนะครับแนะนำเยอะก็ได้ทุนเสียจากเพื่อนเยอะเลิกเล่นไปแล้วเราก็ยังได้ทุนเสียจากเพื่อนอยู่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆเดือนเลยนะครับ อ่ะเฮียแจ้งไปแล้วว่าทำยังไง ทำเลยคนไหนเร็วคนนั้นได้เฮียให้ห้าคนก่อนนะอีกสิบคนเราจะมาร่วมกิจกรรมต่อไปต่อไปกันนะครับเราจะมาร่วมกิจกรรมต่อไป อีกสิบคนจะร่วมต่อกันกิจกรรมต่อไปกันนะครับอ่ะจัดไปเลยครับห้าคนแรกคนที่เร็ว คุณลีฟนี้ มึงมึงได้ทุกไลน์แล้วนะไอ้ลีฟนะมึงอย่ามาโผล่มาอีกนะ
ลิฟแม่งตัดออกจากอันนี้เทม ตัดออกจากแชร์กับอันนี้เลยเพราะว่าหลายรอบแล้ว